ครับผมก็ขอ ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้เหรียญ เป็นเหรียญเก่าแก่ของทางจังหวัด บุรีรัมย์อีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่ง หลายคนหลายท่านอาจจะไม่เคยคุ้นนะครับไม่เคยเห็น เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับผ่านอายุเวลามา 60 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นเหรียญเก่าแก่ของจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ ถือว่า ท่านเป็นพระสงฆ์ อีกรูปหนึ่งนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ เป็นพระเถระผู้ใหญ่นะครับ ถึงระดับเจ้าคุณนะครับเป็นพระที่มีชื่อเสียง เกียรติศักดิ์โด่งดัง นะครับในสมัยปี24กว่านะครับ ก่อนปี 2500 ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่นี้นะครับก็คือเหรียญของ พระธรรมธีรมุนีนะครับ หรือว่าเจ้าคุณเป้า วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับซึ่งเหรียญของท่านมีการจัดสร้างด้วยกันอยู่2รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าพระธรรมธีรมุนี ด้านหลังจะเขียนว่า งานสร้างพระอุโบสถวัดกลางบุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งในเรื่องของปีพ.ศ.นั่นนะครับ ยังไม่เป็นที่ประจักษ์แน่ชัดเพราะว่า อุโบสถวัดกลางพระรามหลวงนั้นเป็นวัดเก่าแก่นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัย รัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมา จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ จากการศึกษาข้อมูลนะครับพบว่า โบสถ์วัดกลางบุรีรัมย์เนี่ย สร้างแล้วเสร็จในปี 2499 นะครับผม ปี 2499 แล้วก็ได้ รับ ให้เลื่อนเป็น พระอารามหลวงชั้นตรีนะครับในปี 2530 นะครับ เหรียญของท่านนั้นมีอยู่2รุ่นนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทันท่านนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น ที่ระลึกในงานฌาปนกิจ วัดกลางบุรีรัมย์ปี 2513 นะครับเป็นเหรียญ ที่แจกงานศพของท่านนะครับความแตกต่างกันด้านหลังทั้งสองจะเป็นแบบนี้นะครับทางด้านซ้ายมือนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ทัน ด้านขวามือจะเป็นเหรียญที่ไม่ทันนะครับ จึงทำให้เล่นหา สับสนกันนะครับในปัจจุบันนี้ เพราะว่าเหรียญของท่านนี้ นะครับ เซียนพระรุ่นเก่านี้เขาเล่นกันมานมนานแล้วนะครับเมื่อ ลงหนังสือเมื่อปี 2548 ครับงานชัยภูมิ ลงหนังสือเล่นกันหลักพันกว่าบาทครับ ในขณะที่พระพันกว่าบาทในสมัยนั้นนะครับทุกวันนี้ก็ไปหลายๆหมื่นแล้วเป็นแสนก็มี แต่ว่าแปลกองค์นี้นะครับลงหนังสือเมื่อ เกือบ20 ปีที่แล้วเล่นกันพันกว่าบาททุกวันนี้เล่นกันอยู่100 200 300นะครับราคาช่าง น่าหดหู่นะครับที่พระเก่าอายุเกือบ 60-70 ปีนะครับของเมืองบุรีรัมย์เนี่ยเล่นกันแค่นี้ มาพูดถึงในกิตติศักดิ์ของท่านนะครับ ท่านเป็น พระสงฆ์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในสมัยนั้น แล้วก็ เชื่อกันว่าท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่สุข ธรรมโชโตนะครับหรือว่าเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สุข นะครับ เมื่อหลวงปู่สุขได้มีโอกาสเข้ามา ผ่านตัวเมืองหรือว่าเข้ามาในตัวเมืองบุรีรัมย์นี่ จะต้อง แวะมาทักทายมา ทำความเคารพนะครับพระธรรมธีรมุนีหรือว่าเจ้าคุณเป้าตลอดนะครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด บุรีรัมย์ในสมัยนั้นนะครับในสมัยที่หลวงปู่สุข ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกิตติคุณของท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่านได้สร้าง วัดวาอารามในเขตจังหวัดบุรีรัมย์หลายวัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วัดธรรมธีรารามนะครับดูจากชื่อท่านพระธรรมธีรมุนีนะครับ ท่านก็เป็นคนสร้างวัดธรรมธีรารามหรือว่าวัดป่านางนงเลื่อย ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ถือว่าท่านมีกิตติคุณมี คุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นอเนกอนันต์นะครับผม หลวงปู่สุขเล็บมือปี 13นะครับ ที่ปลุกเสกณวัดธรรมธีรารามหรือว่าวัดป่าลังเรื่อยก็เป็นวัดที่ท่านสร้างนะครับ คำว่าวัดธรรมธีรารามเนี่ยจึงได้ชื่อมาจากชื่อท่านนะครับพระธรรมธีรมุนี นะครับท่านก็เป็นเกจิ เป็นพระเถราจารย์รุ่นเก่านะครับของทางจังหวัดบุรีรัมย์ นับวันนับวันก็ ข้อมูลก็อาจจะเลือนลางจางหายลงไป เมื่อผู้ที่มีพระเก่าพระดีนะครับ เก็บเอาไว้อยู่ในมือแล้วนี่ก็บางทีอาจจะไม่เห็นคุณค่านะครับ สำหรับท่านใดที่มีนะครับ มีเหรียญพระธรรมธีรมุนีหรือว่าเหรียญเจ้าคุณเป้า นะครับงานสร้างพระอุโบสถวัดกลางบุรีรัมย์ หากท่านใดจะขายนะครับ ทักมาทางข้อความทางเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง นะครับผมรับทุกสภาพ นะครับรับทุกสภาพ ไม่ว่าจะสึกไม่ว่าจะขี้เหร่ขนาดไหนก็รับหมดนะครับผม นะ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสดีนะครับ ก็เลยได้นำมา ลงให้แก่ ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับ ก็เก็บเอาไว้ หลายสภาพนะครับ หลายเหรียญ ส่วน เรื่องการสร้างนะครับ มีการพบเจอ ชนิดของเนื้อโลหะอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดที่1ก็คือเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี่จะหายากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ขนาดเหรียญบางนะครับ จะไม่หนาบางๆเท่าเหรียญ 50 ตังค์เหรียญบาทเราเนี่ยครับ เป็น เหรียญที่สร้างในปี 2499 นะครับผม เป็นเหรียญเก่าเหรียญแก่ของเมืองบุรีรัมย์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ นับวันก็ นับจะเลือนลางจางหายไปนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับได้นำมาลงเอาไว้ ในช่องทาง YouTube นะครับเผื่ออนาคต นะครับ อนาคต เผื่อท่านใดที่ ได้ ค้นหานะครับทาง Google ก็ตาม นะครับทาง YouTube ก็ตามเนี่ย เผื่อเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็จะได้ทราบว่า พระตนเองนั่น เป็นพระที่เก่าแล้วก็มีคุณค่า อีกเหรียญหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่างไรก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีพระเครื่องรุ่นต่างๆ ของทางจังหวัดบุรีรัมย์หรือของทางภาคอีสาน หรือพระเครื่องรุ่นต่างๆ ที่ ประสบโอกาสนะครับ ก็จะได้นำมาลงให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ